วันนี้จะมีของอร่อยๆมากมายที่ PaRaRa แน่นอน เพราะเรามี challenge หนึ่งร้อย ชั้นที่หน้าจอของพวกเธอ มันจะต้องตลกตื่นเต้นและน่าสนุกสุดๆ อย่าเพิ่งไปไหนพวกเธอจะได้ไม่พลาดอะไรสนุกๆ เออมีเยลลี่ลูกตากี่อันเนี่ย ทำไมเยอะมากเลย ส่วนฉันได้แค่ลูกตาอันเดียวเอง แล้วมันไม่ตลกสักนิด มันไม่ตลกเลยนะ เอานี่ไป ถึงมันจะมีแค่อันเดียวแต่ก็อร่อยสุดๆ ฉันว่ามีล่าอารมณ์ไม่ดีละ ฉันว่าการแกล้งของฉันทำให้เธออารมณ์ดีขึ้น หวังว่ามันดูไม่โหดร้ายเกินไปนะสำหรับเธอ แต่ฉันว่ามันตลกเป็นบ้าเลย เมล่า ดูสิว่าฉันทำอะไรลงไป มันเจ็บมาก ตาของฉัน มันหลุดออกมาแล้ว อะไรกัน โอ้ยตาย มันสยองสุดๆ เอามันออกไปจากฉัน พวกเธอทำอะไรกัน อ๋อฉันหายใจไม่ออก เมล่า เธอเพิ่งทำให้จูลี่ติดคอ เธอหายใจไม่ออกแล้ว โอ้ยยัง นี่มันอร่อยจังเลย อ๋อแต่ลูกตามาจากไหนกัน น่าขยะแขยงสุดๆเลย หลังจากการแกล้งบ้าๆการกินลูกเยลลี่อร่อยๆน่าจะเป็นสิ่งที่ฉันต้องการ
Okay.
เห็นด้วย ฉันก็อยากกินขนมของฉันแล้ว ดูสิว่าลูกตาของฉันมันใหญ่แค่ไหน อเล็กซ์ นายรออะไรอยู่ล่ะ เดี๋ยวจะให้ฉันกินของนายแทน ไม่ละ ฉันจัดการของฉันได้ ทำไมไม่แบ่งให้ฉันบ้างล่ะ งั้นแบ่งให้ฉันด้วยนะ เราเป็นเพื่อนกัน สาวๆไม่ต้องพยายามหรอก ฉันจะไม่ให้ใครอะไรทั้งนั้น เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ฉันเห็นทุกอย่างรอบตัวเลย อาอเล็กซ์หลายตา ทำไมทุกคนถึงได้ขนมเยอะจัง แต่ฉันได้ช็อกโกแลตทวิกส์แค่อันเดียวเอง หวังว่าอย่างนั้นมันต้องอร่อยมากๆ เออ ฉันไม่ใช่ถังขยะนะ ลากทิ้งใส่ฉันได้แล้ว เธอคร่ำครวญอะไรนักหนา เธอทำตัวเป็นเด็กผู้หญิงตัวน้อยๆไปได้ ฉันมีความคิดดีๆแล้ว ที่จะแบ่งช็อกโกแลตเป็นหลายๆชิ้น เลื่อยไฟฟ้าจะช่วยฉันได้ หวังว่าอเล็กซ์จะไม่ร้องไห้อีกนะ เอานี่ไปทวิกส์ อย่าตัดพวกเราด้วยเลื่อยไฟฟ้านะ พวกเธอไม่จำเป็นเลื่อยไฟฟ้าสำหรับช็อกโกแลตเท่านั้น นี่มันน่ากินมากเลย โอ้ให้ตาย นี่มันคือทวิกซ์ที่อร่อยที่สุดเลย ถึงตาฉันกินช็อกโกแลตแล้ว แต่ก่อนอื่นต้องเอาห่อออกก่อน ตอนนี้ก็เริ่มกินได้ ดีจัง ดีมากๆเลย แต่ยังขาดอะไรไปบางอย่าง เธอรู้ไหมว่าช็อกโกแลตควรกินคู่กับอะไร นมยังไงล่ะ เออทำไมทุกอย่างถึงมาโดนหน้าฉันตลอดเลย ฉันรู้แล้วมันต้องอร่อยสุดๆ ช็อกโกแลตทวิสกับนม สวรรค์ของคนชอบกินช็อกโกแลตเลย นี่แหละลงตัวสุดๆ นมกับช็อกโกแลต ฉันไม่อยากให้ช็อกโกแลตหมดเลย แล้วเธอรออะไรอยู่ล่ะ อเล็กซ์ เธอน่าจะเริ่มกินได้แล้วนะ
Okay.
ฉันเพิ่งนึกอะไรดีๆออก แน่นอน ว่าช็อกโกแลตเฉยๆมันก็อร่อย แต่มันน่าเบื่อเกินไป มาสร้างตึกสูงๆกันเถอะ มันเจ๋งกว่าเยอะเลย นูเทลล่าจะเป็นกาวที่เยี่ยมไปเลย ว้าว อเล็กซ์ เราไม่รู้มาก่อนเลยว่าเธอสร้างตึกได้ แน่นอน ฉันทำได้มากกว่านี้อีก ฉันหวังว่าตึกมันจะทำลายสถิติอะไรสักอย่างนะ ฉันอยากให้ทุกคนได้รู้เกี่ยวกับมัน
Oh!
แต่มันน่ากินมากเลย เรามากินกันดีกว่า เออเออพวกเธอทำอะไรนะตึกกำลังสั่นเธอทำมันล้มแล้ว เออ อเล็กซ์ พวกเราขอโทษนะ แต่ช็อกโกแลตมันอร่อยเกินห้ามใจ ไม่เป็นไร หมวกกันน็อกช่วยฉันได้ แต่ก็ช่างตึกมันเถอะ
Oh.
ว้าว มันฝรั่งทอดกรอบมาเป็นภูเขาเลย และทั้งหมดนี้เป็นของฉัน ใช่เธอได้เยอะมาก แต่ฉันได้แค่อันเล็กกระจิดเดียวเอง ฉันแทบจะมองไม่เห็นมันด้วยซ้ำ แต่ถ้ามีแว่นขยายน่าจะช่วยได้
Nice.
จริงๆมันดูน่ากินมากเลย ฉันว่ามันต้องอร่อยมากแน่ๆ เรามาทดสอบดูกันเถอะ อร่อย แต่มันเล็กแบบเล็กมากๆเลย อเล็กซ์ตาเธอแล้ว ในที่สุดฉันกำลังหิวพอดี ใครเขาปิดกระป๋องกันแบบนี้นะ ไม่มีใครเปิดได้แน่ๆ ถ้าไม่มีตัวช่วยพิเศษแบบนี้ ตอนนี้ก็เปิดได้แล้ว ฉันจะแสดงให้ทุกคนดู และพวกเธอจะได้เรียนรู้วิธีกินมัน งะ อร่อย เออเออเออ ใช่ มันฝรั่งทอดกรอบพวกนี้มันล่อตาล่อใจสุดๆเลย และในที่สุดก็ถึงตาฉันแล้ว ย้ำย้ำ โอ๊ย หยุดนะ มันเจ็บ โทษที แต่ฉันทำอะไรไม่ได้แล้ว ขนมพวกนี้มันดีมาก หยุด และหมวกกันน็อกจะช่วยฉันได้ ฉันแทบไม่รู้สึกอะไรเลย และฉันจะสอนบทเรียนให้เธอได้รู้ สิ่งที่เราต้องทำก็แค่ถล่มตึกมันฝรั่งทอดกรอบด้วยรถนี้ มันอร่อย แต่มันหนักมากเลย ไม่เอาบรอกโคลี เม็ดประหลาดประหลาดนี่คืออะไร และรสชาติมันก็ ชวนอ้วกสุดๆ
Hmm.
แต่ฉันว่าฉันรู้แล้วต้องทำยังไงกับมันดี ถ้าฉันปลูกมันและดูแลมัน มันก็จะงอกมาเป็นอะไรอร่อยๆ เธอปลูกแต่พวกเราทรมาน เลิกคำควรนะ แล้วนานแค่ไหนที่ฉันต้องรอให้มันโตนะ โตสักทีสิ โต แล้วเธอรออะไรอยู่ล่ะ ถึงเวลาที่เธอต้องจัดการกับบรอกโคลีของเธอแล้ว กลิ่นเหม็นเขียวของมันทำให้ฉันอยากอ้วก เออ เหมือนมีใบหญ้าอยู่ในปากของฉันเลย ในปากของฉัน กลิ่นมันแย่สุดๆ ฉันต้องดื่มอะไรสักหน่อยแล้ว เดี๋ยวก่อนนะ ฉันแค่ต้องการน้ำให้ต้นไม้ของฉัน
What?
โอ้พวกเธอ มีบางอย่างกำลังเกิดขึ้น มันกำลังสั่น หวังว่ามันปลอดภัยนะ ฮะจูลี่ เธอปลูกบรอกโคลีให้ตัวเอง ใช่ มันงอกออกมาแล้วล่ะ ตอนนี้เธอก็ต้องกินมัน เอาให้ตาย ไม่จริง เป็นไงบ้าง อร่อยไหม ไม่ ไม่เลย เหม็นเขียวสุดๆ แล้วก็หยุดหัวเราะได้แล้ว มิล่าตาเธอแล้ว ไม่ ฉันไม่อยากกินบรอกโคลีอันมหึมานี่ บางทีก็แค่เอามันทิ้งไปสิ ดูนั่นสิมิกกี้เมาส์ ไหน พวกเธอนี่ซื่อจริงๆ ตอนนี้เราต้องรีบโยนบรอกโคลีทิ้งไป
Hmm.
หยุด เธอคิดว่าตัวเองฉลาดที่สุดเหรอ ไม่หรอก ฉันจะรับบรอกโคลีทั้งหมดไว้ ฉันกินหมดแล้ว
Hmm.
และนี่คือส่วนที่เธอโยนทิ้งไป ฉันนึกว่าเราเป็นเพื่อนกันซะอีก เพื่อนไม่โกงกันหรอก ดังนั้นกินให้อร่อยนะ ฮ่าฮ่าฮ่า
Hey!
เอาแล้วไง ฉันได้แค่อมยิ้มจุ๊บจุ๊บแค่อันเดียวเอง ฉันไม่ชอบเลย ฉันโชคดีกว่าเยอะเลย เยี่ยม อเล็กซ์ดูของฉันก่อนสิ ของเธอเที่ยวไม่ติดเลย ว้าว ไม่อยากจะเชื่อสายตาตัวเองเลย ฉันไม่เคยเห็นอมยิ้มขนาดนี้มาก่อน มันเริ่มจากอเล็กเถอะ ก็ได้ แต่เราต้องเอาห่อออกก่อนนะ ดูเหมือนว่าเธอทำได้ไม่ดีเท่าไหร่นะ ฉันจะไม่ยอมแพ้ และหยุดหัวเราะด้วย เออเออไม่นะ ฉันทำมันหลุดเลย ฉันไม่รู้เลยว่ามันทำได้ด้วย สิ่งที่สำคัญคือก้อนน้ำตาลมันไม่ได้บุบสลาย นี่แหละที่ฉันต้องการ อืม อร่อยจัง เยี่ยม ว้าว เธอกินหมดแล้วจัง ตอนนี้ก็อเล็กซ์ เยี่ยม ฉันรอตั้งนานเลย ดูสิว่าฉันเอาที่ห่อออกได้ง่ายมาก อืม ว้าวฉันต้องเรียนรู้จากเธอตั้งเยอะเลย หยุดทำอะไรเล็กๆได้แล้ว ถึงเวลาเล่นใหญ่ ฉันจะกินทั้งหมดในครั้งเดียว เธอกำลังทำอะไรอยู่อเล็กซ์ ไม่ต้องกลัว ฉันแค่จะทุบก้อนน้ำตาลของฉัน ดูสิ มันได้ผล เหลืออีกไม่เยอะแล้ว โอ้เยี่ยม ฉันนี่แข็งแรงสุดๆ หยุดนะอเล็กซ์ เรากลัว ก็ได้ พอแล้วเสร็จแล้ว ตอนนี้ฉันก็เอามันใส่ชาม โอ้ว้าว มีเยอะเลย ไอเดียเธอเจ๋งมาก โอ้ และฉันต้องใช้เอาเมียมอีกอันนึง ฉันเหลือมันไว้ด้วยมีเหตุผล ตอนนี้เธอก็สามารถจุ่มมันในผงลูกกวาดแล้วก็กินมัน แย่จังที่มันหมดเร็วมาก แต่ฉันก็เอาผงลูกกวาดที่เหลือเข้าปากไปเลย อืม นี่ก็ไม่เลวเลย อืม นี่มันอร่อยมาก ฉันไม่อยากหยุดเลย เธอทำหกไปกว่าครึ่งเลย มิล่า ตอนนี้ก็เธอแล้ว ฉันต้องการเครื่องดูดฝุ่น ปิดมันเดี๋ยวนี้ โอ้โทษที ฉันบังเอิญหันไปทางพวกเธอน่ะ ฉันต้องเอาที่ห่อออก เป็นความคิดที่ดีมาก ใช่ ฉันก็ชอบเหมือนกัน ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรขวางการกินอมยิ้มของฉันได้แล้ว เธอเอามันเข้าปากให้หมดได้ยังไงเนี่ย ไม่อยากจะเชื่อเลย ฉันว่ามันจบไม่สวยแน่ๆ
What?
อ่ะดูเหมือนว่าอเล็กซ์จะพูดถูก จะเปิดจมันติด ฉันทำอะไรไม่ได้เลย เอาล่ะ เดี๋ยวพวกเราช่วยเธอเอง อดทนไว้นะ อ๋อ ระวังหน่อย เธอทำฉันเจ็บ โว้ นี่มันอะไรกันเนี่ย นี่มันฟันกรามของมิล่านี่มันฝันร้ายชัดๆไม่เป็นไรฉันเอามันกลับที่เดิมแล้ว นี่มันบ้าอะไรกัน
Hmm.
ฉันแทบจะมองไม่เห็นแน่แต่มันดูเหมือนเม็ดข้าวโพด เธอพูดถูก ฉันว่ามีหลายเม็ดเลย มันไม่มีกลิ่นด้วย เธอยังไม่เข้าใจสินะใช่ไหม
Wow.
เม็ดข้าวโพดพวกนี้มันใช้ทำป๊อปคอร์นได้ แต่ฉันไม่รู้ว่าต้องทำยังไง
Okay.
เราต้องใช้หัวคิดอ๋อฉันมีไอเดียแล้ว
Hmm.
ถ้าฉันแค่กัดมันเข้าไปล่ะ
No!
อ๋อมันไม่ได้ผลมันแข็งเกินไป
Hmm.
ต้องหาวิธีอื่น อ๋อฉันนึกออกแล้วฉันว่าที่หนีบผมจะช่วยฉันได้ฉันคิดว่ามันพลังพอที่ทำให้มันข้าวโพดหนึ่งอันสุกมาแล้วมันได้ผลไหม ฉันคิดว่ามันนานเกินไปนะอเล็กซ์มาเล่นกันเถอะ หรือนอนดี จูลี่พูดถูกมันนานเกินไปว้าวมันได้ผลแล้วเยี่ยมเลยเดี๋ยวสิมันน่ารักขนาดไหน
Wow.
เก่งมากพวกเราช่วยในตาเธอมิล่ะ หวังว่าฉันไม่รอเก้อนะ เออใช่มันอร่อยมากเลยอเล็กซ์ตาเธอแล้ว
Okay.
Hmm.
ฉันต้องการอะไรที่จริงจังกว่าที่หนีบผม ฉันว่าเตารีดนี่แหละเหมาะเลย เออฉันไม่แน่ใจมันจะได้ผลนะ วิธีของเธอก็ทำให้เราสงสัยเหมือนกัน ตอนนี้ฉันทำมันได้แล้ว โอ้มันเร็วมากเลย โอ้เธอทำให้เราทึ่งไปเลย โอ้ยฉันเผามือตัวเองมันร้อนเกินไปเออบางครั้งเธอก็ควรระวังหน่อยนะ ฉันหวังว่าป๊อปคอร์นจะช่วยทำให้ฉันลืมความเจ็บได้ เออมันเยี่ยมไปเลย
Hmm.
และฉันจะทำยังไงกับพวกมันดี อ๋อฉันมีความคิดดีๆแล้ว ว้าวนั่นมันอะไรน่ะ เครื่องทำป๊อปคอร์นไงล่ะ พวกเธอไม่เคยเห็นมาก่อนใช่ไหม เดี๋ยวฉันจะบอกว่าใช้ยังไง ก่อนอื่นต้องเทเม็ดข้าวโพดลงไป
Wow.
ใช่แค่นั้นเองตอนนี้ก็แค่รอ ดูสิมันได้ผล ป๊อปคอร์นของฉันพร้อมแล้ว นี่มันน่าเหลือเชื่อเป็นความมหัศจรรย์ของเทคโนโลยี ฉันว่าเรามาเพิ่มเม็ดข้าวโพดลงไปกันเถอะ มันออกมาไม่เยอะเท่าไหร่ เออใช่ต้องแบบนี้สิ ฉันชอบแบบนี้มากกว่า ว้ายังมีเมล็ดข้าวโพดเหลืออีก
Oh no!
ฉันจะใช้มันให้หมดเลย ฉันว่าเครื่องของเธอมันควบคุมไม่ได้แล้ว นี่สิยิ่งดีเลย นี่มันกุ้งของจริงเหรอ มันดูน่ากลัวสุดๆฉันกลัวที่จะจับมันด้วยซ้ำฮะน่ากลัว ยังดีที่เธอได้แค่หนึ่งตัวดูจานของฉันก่อนสิ
Hmm.
แต่ฉันว่ามันไม่น่ากลัวสักนิด
Hmm.
กุ้งพวกนี้ไม่ได้อันตรายสักหน่อย
Oh no!
เออฉันก็ไม่แน่ใจเท่าไหร่นะฉันนึกไม่ออกเลยว่าจะจัดการกับจานใหญ่ๆแบบนี้ยังไง
Gross!
งั้นฉันให้มิลาเริ่มก่อนดีกว่า เออขอบคุณนะอเล็กซ์เธอนี่เป็นเพื่อนแท้เลยเธอรู้ว่าต้องให้กำลังใจกันในช่วงเวลาที่ลำบาก มันก็ไม่น่าขยะแขยงเท่าไหร่ที่ฉันคิด
Hmm.
จริงเหรอ ใช่สิ ฉันชอบรสชาติของมันด้วยซ้ำให้ฉันกินทั้งจานยังได้เลย อืม อร่อย ไม่คิดว่าฉันจะชอบมันนะเนี่ย เอาจริง ฉันก็ประหลาดใจเหมือนกัน มันอร่อยดีนะ มิล่า บางทีเธอน่าจะอยากแปรงฟันนะ หลังจากมื้ออาหารแบบนั้น อ๋อ น่าอายจัง ไม่ต้องรู้สึกแย่ มันเกิดขึ้นได้
Hmm.
ฉันหวังว่าฉันจะจัดการกับจานแบบนี้ได้ดีเหมือนเธอ เอาล่ะ เริ่มจากคำเล็กๆแล้วกัน ฉันจะลองกัดสักคำเออแปลกจัง ฉันรู้สึกว่ากุ้งมันขยับอยู่ ลองกินตัวอื่นดีกว่า ดีนะที่ฉันมีให้เลือกหลายอย่าง แต่ก่อนอื่นฉันเอาส่วนที่กินไม่ได้ออกก่อน จูลี่ เธอกำลังทำอะไรอยู่น่ะ ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร ฉันก็แค่เอาเปลือกกุ้งออกนะ อย่ามาแก้ตัว ดูสิว่าเธอทำอะไรกับเรา โทษทีนะพวกเธอ ฉันไม่ได้ตั้งใจ ช่างเธอกินได้แล้ว มิล่าพูดถูก มันอร่อยมากๆเลย
Wow.
ฉันน่าจะได้จานใหญ่กว่านี้ ให้ฉันกินทั้งวันยังได้เลย โอ้ฉันรู้สึกหิวอีกแล้ว เยี่ยม น่าเสียดายนะที่มิล่ากับฉันไม่มีอะไรเหลือแล้ว ตอนนี้ก็ตาเธอแล้วอเล็กซ์ เอาล่ะ พวกเธอกินเป็นตัวอย่างที่ดีมาก ตอนนี้ฉันก็พร้อมที่จะลองเหมือนกันแล้ว เยี่ยม มันอร่อยมากจริงๆ ขอพวกเราลองบ้างสิ ไม่มีทาง พวกเธอก็กินไปแล้วไง อย่างน้อยก็ให้กุ้งพวกเราคนละตัวนะ พอได้แล้ว ฉันบอกว่าไม่ไง เลิกกวนเวลาการกินของฉันได้แล้ว อืม อร่อย พวกเราหิวมากเลย ให้เรากินหน่อยนะ เอาล่ะ พอใจเธอหรือยัง ตลกมาก ขี้ตะกะเอ้ย จำไว้เลย ไม่เอานะ อย่างงอนเลย ฉันก็แค่ล้อเล่น เอาไม่นะ มันมีตัวที่ยังไม่ตายอยู่ในจาน ฉันกลัว แกมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไง เจ้าตัวน้อย แกไม่เป็นไรนะ เอาไม่ มันหนีบนิ้วฉัน ทำอะไรสักอย่างสิ อย่าโยนมาที่ฉันนะ เจ็บจัง นี่คือบทเรียนของชีวิตเลยล่ะ อาหารทั้งหมดวันนี้ที่ชาวแก๊งของเรากินไปจานไหนที่พวกเธอชอบที่สุด บอกพวกเราได้ในคอมเมนต์แล้วเจอกันใหม่นะ บาย